การทุจริตสนามฟุตซอลค่ะ ล่าสุดผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอปากช่อง ตั้งข้อสังเกตว่าคำชี้แจงและเอกสารหลักฐานที่ส่งไป อาจไม่ได้ถูกพิจารณาอย่างละเอียด และสงสัยด้วยว่าเป็นการพิจารณาความผิดของครูแบบเหมารวมหรือไม่ ติดตามรายงานจากคุณมนตรีอุดมพงศ์ค่ะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปางแกอำเภอปากช่องนครราชสีมานำทีมข่าวดูสนามฟุตซอลของโรงเรียนซึ่งได้รับงบประมาณเมื่อปี 2555 จำนวน 5 ล้านบาทในโครงการปรับปรุงสนามและอุปกรณ์หรือที่รู้จักกันดีว่าเป็นโครงการสนามฟุตซอลซึ่งในวงเงิน 5 ล้านบาทนี้ได้สนามฟุตซอล 1 สนาม สนามตะกร้อ 2 สนามโดยมีสนามวอลเลย์บอลใช้ร่วมกันกับสนามฟุตซอล และโครงการนี้เองที่ทำให้ผู้อำนวยการโรงเรียนมากกว่า 80 คนมีทั้งถูกไล่ออกและบางส่วนถูกปปช.ชี้มูลความผิดทุจริตฐานร่วมกันกับนักการเมืองและเอกชนหัวประมูลจัดซื้อจัดจ้างในการสร้างสนามฟุตซอล ขณะผู้อำนวยการโรงเรียนอธิบายว่าเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจเพราะโรงเรียนรับงบประมาณมาตามนโยบายของต้นสังกัดคือสพท.โดยไม่เคยรู้จักนักการเมืองหรือเอกชนที่เกี่ยวข้องในโครงการนี้และเงินถูกเบิกจ่ายผ่านต้นสังกัดโดยตรง
คนที่มาประสานเราก็ไม่รู้จักของท่านสสเราก็ไม่รู้จักไม่เคยเห็นหน้าสสอย่างเงี้ย แล้ว บริษัททั้ง3บริษัทที่เขา มาทำเนี่ยเราก็ไม่รู้จักใครแล้วเราจะไปเข้า ร่วมมือได้ยังไงสิ่งสำคัญคือเราเห็นความสำคัญของเด็ก เพื่อว่าพอเรา คำว่างบประมาณ5 ล้านเนี่ยมันโอ้เราตอนนั้นก็คิดว่าถ้าเราปฏิเสธไปมันก็คือโง่ <laughs> แล้วในความคิดของเรานะคือเราโง่ที่เขาให้ตั้ง5 ล้านแล้วเราไม่คิดว่า มันจะเป็นแบบนี้ออกมาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เงินทุกบาททุกสตางค์นี้ไม่ได้ผ่านโรงเรียนเป็นสำนักงานเขตเป็นผู้ตั้งเบิกงบประมาณ
ที่จริงแล้วผู้อำนวยการโรงเรียนคนนี้เป็นหนึ่งใน 64 คนของจังหวัดนครราชสีมาที่ถูกปปช.ชี้มูลความผิดขณะที่ตามข้อมูลแล้วนอกจากนครราชสีมายังมีผู้อำนวยการโรงเรียนที่จังหวัดอำนาจเจริญ 14 โรงและมุกดาหารอีก 7 โรงรวมผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาครูและผู้อำนวยการโรงเรียนที่เกี่ยวข้องซึ่งถูกปปช.ชี้มูลกว่า 86 คน นายสมพลตั้งข้อสังเกตว่าโรงเรียนส่งหลักฐานให้กับคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือกคศ.เพื่ออธิบายข้อเท็จจริงแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ถูกพิจารณาอย่างถี่ถ้วน
เขาเหมารวมเลยซึ่งของปางแกมันก็แตกต่างอย่างเงี้ยมันเรามีหลักฐานว่าเราไม่ได้ร่วมมือ เราให้บริษัทเขามาเรามีการปรับ บริษัท แล้วก็เรามีหลักฐานมีคลิปเสียงที่เขามาขยายเวลา ถ้าเราทำเราเห็นด้วยกับเขาเราก็ต้องขยายเวลาให้เขาแต่นี่เราก็รักษาผลประโยชน์ของราชการ โดยปรับในกรณีที่เขา ทำผิดสัญญาอย่างเงี้ยครับซึ่งปปช.เขาไม่ฟันดูลึกลงไปแต่ละโล ถ้าเขาดูลึกลงไปในลักษณะของเราเนี่ย เขาก็คงจะไม่ฟันธงออกมาแบบนี้
เมื่อ 13 สิงหาคมที่ผ่านมาคณะครูกลุ่มหนึ่งที่จังหวัดนครราชสีมารวมตัวเรียกร้องให้มีการตั้งคณะกรรมการกลางเพื่อไต่สวนหรือเปิดช่องให้ชี้แจงหลักฐานข้อเท็จจริงในส่วนนี้เพิ่มเติมเนื่องจากคดีอาญาอยู่ระหว่างรอฟังคำสั่งจากสำนักงานอัยการสูงสุดว่าจะฟ้องอาญาร่วมกันกับกลุ่มนักการเมืองและเอกชนหรือไม่แต่กลุ่มข้าราชการครูได้ถูกลงโทษทางวินัยร้ายแรงคือคำสั่งไล่ออกไปแล้ว มนตรีอุดมพงษ์ข่าวสามมิติรายงาน
พักสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามความพร้อมของระบบสาธารณสุขไทยหากมีการระบาดของโควิด -19 ในระลอกที่ 2 คุณกิติสิงหาปัตย์มีสัมภาษณ์พิเศษรองอธิบดีกรมควบคุมโรคนายแพทย์ธนรักษ์ผลิพัฒน์สักครู่ติดตามค่ะ